ปวดหลังนะคะ ที่ข้อต่อกระดูกเคลื่อนนะคะ
อ๋อเป็น
ข้อ 4กับข้อ 5เคลื่อน
เขาเรียกว่ากระดูกทับเส้นเนาะแบบนี้เนาะ
ค่ะเป็น ใช่ค่ะ เป็นกระดูกทับเส้นปวดมาล้าวมาขานี่ค่ะ ขาข้างนี้นะคะ ข้างซ้ายไม่คุณเนี่ย
อืม
จะนั่งแบบนี้ไม่ได้นะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นแรกๆเลยค่ะ
อืม ครับ
นั่งนี้ต้องนั่งแบบข้างเดียว คือข้างนี้ทับไม่ได้เลย มันจะเป็นตะคริวค่ะ ชาแบบหนักเลยค่ะ ชาแบบจนไม่รู้ว่าเป็นขาตัวเอง
อ่า
มันจะแบบชาแล้วโอ้ยปวดก็ปวดค่ะทรมานมากทำงานหนักไม่ได้ค่ะ เก๊าท์รูมาตอยด์นี้เข้ามาหลังจากที่เป็นกระดูกทับเส้น ประมาณ 51 52 เกาเริ่มมาค่ะหัวเข่านี้จะบวมค่ะ จะบวมแต่ไม่บวมมากกลางคืนมันจะปวดอากาศเย็นๆจะปวดตามข้อ นิ้วอย่างนี้ค่ะ นิ้วนี่จะปวดทุกข้อเลย ตามข้อนิ้ว
อืม
ข้อตรงขาตรงน่องนี่ค่ะ
โอ้โห
ข้อตรงเข่า และที่มีข้อนะคะ ตรงนิ้วนะคะ ที่เป็นข้อเนี่ยโรคเกาต์นี่จะปวดมากค่ะ ปวด
แม่เป็นมาเป็น10 ปีเลยนะ
ใช่ค่ะไตแม่เริ่มเสื่อม
ครับ
ก็เลยพยายามมีสมุนไพรตัวไหนบริษัทไหนก็สั่งมากินพยุงไว้ค่ะ
ครับ
พยุงไว้ให้ตัวเองรอด
อืมพอกินชุดนี้ไปอาทิตย์แรกเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าเบาเลยไหมอาทิตย์แรก
เบาค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็เบาแล้วก็ยังมีกำลังใจค่ะก็
รู้สึกมีความหวัง
มีความหวังขึ้น
อืม
เยอะเลยค่ะ
อืม
มีไม่มีเงินไม่สำคัญแล้วตอนนี้ค่ะมีไม่มีก็จะกินก็สู้นะคะก็เลยสู้
อืม
เอาตัวนี้แหละสู้สองตัวนี้เลยพอเรากินตัวนี้เข้าไปมันจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่นขึ้นมีกำลังใจขึ้นแบบคือมันอารมณ์ดีนะคะมันอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ่า นะฮะนะฮะแล้วตอนนี้อาการพวกนี้เป็น
ไม่เป็นแล้วค่ะไม่มีแล้วใช่ค่ะ
ไม่เป็นเลย